สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ เมาเกมมิ่ง นะครับ วันนี้ Reaction จะมาดู God of War Ragnarök นะครับ เป็น Story Trailer นะครับ Trailer ในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันผมยังไม่ได้ดูเลยนะ เออ มาดูกันเลยดีกว่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มเสียงก่อน
Everyone keeps secrets. Sometimes it's the only way to protect the ones we love.
I know you. God killer. What is it you want from me? Is it a god of war you came to find?
You don't really want war, do you, Kratos? All that blood on your hands, on your son's hands.
What is it you will not tell me?
I can't talk about it, but I just need you to trust me.
We follow your every whim.
But you don't believe in any of it.
And still I follow. Because all that matters is that you are safe.
But that's not all that matters. Who's keeping you safe?
I do not need you to protect me.
You sure about that?
Pretender God! For the Old Father!
Death can have me when it earns me.
What do you even know of godhood? In your lifetimes, has anyone ever worshipped you? Ever prayed to you? Can you even imagine that kind of love? No! You don't care about anything beyond yourself, beyond the monster who kills without cause.
Fate only binds you if you let it. Do what is necessary. Not because it is written.
We will make our own destiny.
โอ้อลังการงานสร้างแบบ <laughs> คือสมกับเป็น God of War จริงๆเนี่ย คือคือบางคนอาจจะบอกว่าแบบ เออชอบ God of War ในสมัย PlayStation หนึ่ง สอง สามเออ มันมามาจากภาคสองก่อนเนาะภาคสอง สามเป็นต้นมานะครับส่วนตัวผมชอบ God of War แบบนี้เพราะว่าแก่แล้ว <laughs> มาจะให้แบบ Hack and Slash เหมือนสมัยก่อนเนี่ย มันมันไม่ไหวแล้วนะครับเรียกว่าไม่ค่อยถูกจริตเท่าไหร่นะในสมัยนั้นก็เล่นก็ชอบอะมันอลังการในสำหรับสมัยนั้นแต่ว่า ผมเข้าใจว่าพอเขา ในยุคสมัยมันแบบกราฟิกมันสวยเนี่ยเนี่ยดูดิมันเลยต้องเปลี่ยนมุมกล้องให้มันเข้ากับกราฟิกที่สวยงามขึ้นคือกราฟิกสวยงามขนาดนี้ที่สามารถมองเห็นรูขุมขนของเครโทสได้เนี่ยแต่ว่าเรามาซูมออกแบบมุมกล้องมุมมุมมองระยะไกล bird eye view หรือว่ามุมมองแบบอยู่บนเฮลิคอปเตอร์แบบนั้นเนี่ยมันก็น่าเสียดายนะครับมันก็น่าเสียดายความอลังการในสมัยนั้นไม่ได้บอกว่าไม่มีแต่ว่ามันก็จะแบบเนี้ยมันก็จะแบบได้อารมณ์กว่าไหมเห็นแบบ เวลาสู้กับตัวอะไรยักษ์ๆใหญ่ๆหรือ หรือสิ่งที่มันเป็นแบบว่า เอากราฟิกมาดันเนี่ยมันจะแบบเนี่ยมันจะชัดเลยมันจะชัดเลยว่ามุมกล้องเนี้ยมันทำให้สื่อออกมาได้ ดีมากๆนะได้อารมณ์มากๆเห็นสีหน้าของตัวละครต่างๆชัดเจนเห็นรายละเอียดชุดรายละเอียดของ เอ่อเสื้อผ้าหน้าผมอะไรต่างๆเนี่ยชัดเจนนะครับมุมกล้องมันมันเข้ามากๆนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็น cutscene แต่ว่ามุมมองของ cutscene นี้กับมุมมองของการเล่นเนี่ยมันใกล้เคียงกันเนี่ยมันก็สามารถมาเป็นแบบ ต่อกันต่อเนื่องโดยเราไม่รู้สึกว่ามัน มันขาดนะครับมันไม่ไร้รอยต่อนะฮะทอเต็มผืนหลับเต็มตื่นจริงๆนะครับแล้วในส่วนของเนื้อเรื่องก็จะเห็นได้ว่าเข้มข้นมากๆนะจะมีดราม่าทะเลาะกันระหว่างพ่อลูกและดราม่าระหว่าง กลุ่มวาคิรีนะครับที่มาตีกันกับเครโทสอย่างจริงจังหลังจากภาคที่แล้วก็เนี่ย หลังจากภาคที่แล้วก็ตีกันอยู่แล้วนะอันนี้ก็คือตีกันมากขึ้นเพราะหัวหน้าวาคิรีก็คือเฟรย่าเนี่ยก็ก็สูญเสียลูกแล้วก็แค้นพวกเครโทสนะครับผม ซึ่งในช่วงท้ายนี้ก็จะเห็นว่ามีการ ให้เห็นแล้วว่าจะมีตัว พวกตำนานนอร์สนะครับที่หมาป่ากินพระอาทิตย์อะไรเงี้ยมาตีความนะครับว่ามันจะเกิดขึ้นซึ่ง ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันจะเป็นปรากฏการณ์ก่อนสงครามแร็กนาร็อกนะครับ หรือเปล่าอันนี้ผมก็จำไม่ค่อยได้นะเห็นคุ้นๆอยู่นะครับแต่ว่า อันนี้ feeling ของผมเองนะผมรู้สึกว่ารวมๆแล้วอ่ะทำไมรู้สึกว่ามัน มันบิ้วให้แบบเรา เราแบบยังไงอ่ะ เราดราม่ามากๆแล้วเราอินกับเครโทสในช่วงวัยนี้ มากๆแล้วจะเป็นไปตามคำทำนายที่อยู่ท้ายเกมภาค God of War ภาคที่ผ่านมาหรือเปล่าที่เครโทสจะจมกองเลือดอยู่ภายใต้อ้อมแขนของลูกนะครับ คือตรงนั้นเนี่ยถ้าจะมองว่า spoil ไหมมันก็ไม่รู้นะว่ามันจะเป็นจริงหรือเปล่าแต่ว่า feeling ของตัว trailer เนี่ยมันขับเคลื่อนให้ผมรู้สึกว่า เครโทสจะ วางมือในภาคนี้จริงๆอ่ะแต่ว่าในรูปแบบแบบ แบบจะตายหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้แต่ feeling มันมันมาทางนั้นมากๆนะดูเหมือนเครโทสแบบ เขาเขา กดดันในหลายๆด้านแล้วก็รู้สึกว่าอายุอานามเนี่ยมากขึ้นอย่างชัดเจน นะครับคือคือมันรู้สึกอย่างนั้นอ่ะผมก็อธิบายไม่ถูกอ่ะผมอธิบายไม่ถูกว่ารู้สึกว่าเครโทสแบบ เขาบิวให้เรารู้สึกว่าเครโทสแบบ รับศึกทั้งร่างกายและจิตใจแล้วก็สุดท้ายจะเกิดอะไรขึ้นกับ Ragnarok นี้แต่ว่าถ้าสมมุตินะสมมุติว่าเครโทสเป็นอย่างที่ว่าจริงๆคือ ภาคนี้เป็นภาคสุดท้ายของเขาแล้วเนี่ย แล้วถ้ามีภาคต่อไปเป็นลูกหรือใครมารับสานต่อเนี่ยจะแบกรับบารมีนี้ได้หรือเปล่านะมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะสามารถสร้างตัวละครให้คนชอบหรือจดจำได้ข้ามภพข้ามชาติแบบนี้นะเออมันไม่ใช่เรื่องง่ายก็ต้องมาดูกันนะครับว่ามันจะออกมารูปแบบไหนแล้วมันจะ เป็นอย่างนั้นได้หรือเปล่านะครับผม ซึ่งไอ้ตรง trailer นี้ก็จะเป็น trailer ที่ผสมระหว่างตัว cutscene กับตัว gameplay นะเขาบอกไปตอนแรกนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยผมรู้สึกว่ามันจะมีบางส่วนที่ มันจะไอ้พวกพวกวาครีเนี่ยผมรู้สึกว่า มันจะทะเลาะกันช่วงหนึ่งแล้วก็จะมีบางช่วงที่ตัวเฟรย่าตัววาครีจะเป็นมาเปลี่ยนใจมาช่วยตัวเองหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับรู้สึกอย่างนั้นนะ เออ แล้วก็วันวางจำหน่ายเนี่ย ก็คือวันที่ วันที่เก้านะต้องดูอันนี้ก่อนเพราะไอเดือนเก้ามันผ่านไปแล้ววันที่เก้านะครับเดือนพฤศจิกายนปีสองพันยี่สิบสองบน Play สี่กับ Play ห้านะครับ ซึ่ง บอกเลยว่าผมไปวัดมาเพิ่งไปวัดมาเนี่ยผมมีงานกฐินวันที่หก หมายความว่า วันที่หก อ่าสมมุติว่าจบงานกฐินวันที่หกวันที่เจ็ดผมกลับวันที่แปดผมถึงบ้านหรือยังไงไม่รู้มันคือแบบจวนเจียนมากที่จะได้เล่นเกมนี้วันวางจำหน่ายนะ ก็ก็ก็ต้องต้อง ดูว่าผู้ใหญ่ใจดีที่อยากจะสนับสนุนเกมดิจิตอลเนี่ยถ้าถามผมนะเกมนี้แหละจะเป็นเกมแรกที่ผมสนใจที่จะ รับ donate เป็นดิจิตอลนะครับ เพราะว่าจะเป็นเกมที่ผม รู้สึกว่าแฟนๆรอคอยเยอะ และก็ควรค่าแก่การซื้อดิจิตอลมาเล่นใน วินาทีที่เกมออก ซึ่งก็ไม่แน่ใจนะว่าดิจิตอลเนี่ยมันจะเล่นได้ตอนเที่ยงคืนหรือห้าทุ่มหรืออะไรกี่โมงของวันที่ ของวันที่แปดนะครับ ซึ่งผมก็ต้องกลับมาให้ทัน ก็ก็งานกฐินวันที่หกแล้วก็มันมีเวลา เจ็ดแปด ในการเดินทางกลับมาเนี่ยก็น่าจะทันอยู่นะให้กลับถึงบ้านภายในวันที่เจ็ดนะครับ ส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็น ไอตัวแพลตฟอร์มที่วางจำหน่ายเนาะ เดี๋ยวผมก็ต้องไปเช็คว่าตัว Play สี่ มันอัปเกรดเป็น Play ห้า เนี่ยมันราคาเดียวกันไหมหรือว่า Play ห้า มันราคาแพงกว่า แล้วแล้วมันเหมือนกันหรือเปล่า คือบางเกมอ่ะมันราคาเท่ากัน แล้วมันอัปเกรด เวอร์ชันเป็น Play ห้า ฟรีอะไรเงี้ยแล้วก็ไปซื้อของ Play สี่ ก็ได้ถ้าเป็นอย่างนั้นนึกออกไหมครับเอออันนี้ก็ต้องไปดูกันว่า มันยังไง แต่แน่นอนว่าถึงแม้ว่าจะเป็นเวอร์ชัน Play สี่ หรือ Play ห้า หรืออะไรก็แล้วแต่ผมก็จะได้บน Play ห้า เพราะว่าต่อให้มันไม่มีอะไรมากเนี่ยยังไง performance ต่างๆของ Play ห้า มันก็ต้องดีกว่า อันนี้ทุกคนก็คงรู้อยู่แล้วนะครับ นะสรุปก็คือ ก็ก็ใครอยากจะเป็นผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนเกมนี้เป็นดิจิตอลก็บอกได้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเกมที่ผมคิดว่า คู่ควรนะครับคู่ควรต่อการเล่นดิจิตอลนะครับ แต่ว่าผมก็ต้องทำการบ้านให้กลับมาให้ทัน <laughs> นั่นเอง ถ้าจะเล่นเวอร์ชันดิจิตอลนะครับสำหรับ God of War ก็โอเค ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่แฟน PlayStation แบบ ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งตัวผมก็ไม่น่าจะพลาดอย่างยิ่งนะแล้วก็ต้องเล่นบน PlayStation เท่านั้นในช่วงเวลานี้นะครับกว่าจะไปลงตัวแพลตฟอร์มอื่นก็คงจะใช้เวลาเป็นปีนะครับ หรือ หก เดือนเป็นอย่างน้อยอะไรเงี้ยโอเค ประมาณนี้นะปะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่เกมอื่นสำหรับสำหรับไอตัวเกมนี้เนี่ยก็ขอจบคลิปที่ตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ